ฮัลโหลเพื่อนๆ สบายดีกันไหมคะ ส่วนเรานะคะก็ Move RV Setting RV มาจอดบนที่ดินของตัวเอง รอการสร้างบ้านที่เมืองแทร็กทอน รัฐมิสซิสซิปปีค่ะ รัฐที่มีดอกแมกโนเลียเป็นดอกไม้ประจำรัฐค่ะเพื่อนๆ เราเลือกมาสร้างบ้านที่นี่ก็เพราะว่าเป็นที่ดินของเราเอง save ค่าซื้อที่ดิน มีเพื่อนบ้านที่ดีมีน้ำใจค่ะ ชุมชนน่าอยู่ปลอดภัย อากาศดี อีกทั้งอยู่ใกล้เมืองใหญ่นะคะ ไปมาสะดวก และก็ใกล้เมืองมหาวิทยาลัยของลูกๆ เมืองออกซ์ฟอร์ดค่ะ ส่วน Dad ขับไกลหน่อย แต่ Dad ว่าเดี๋ยวก็ครบสัญญาก็ย้ายมาได้ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมการ Move RV การ Setting RV มาจอดบนที่ดินของเราเองกันต่อนะคะ แล้วก็พา Explore RV Size Big Luxury แบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว แบบ Indoor Outdoor ค่ะ และ 1 ห้องรับแขกของเรากันค่ะ การเตรียมที่จอดสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคต่างๆ ก็ต้องทำให้เหมือนกับการสร้างบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเราจะได้อยู่แบบสะดวกสบาย รอการสร้างบ้าน รอช่างแบบใจเย็นๆยาวไปยาวไปเลยค่ะ
นี่จะไป ห้องน้ำ แล้วก็ ห้องนอนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ห้องอาบน้ำของเรานะคะ น้ำร้อนน้ำเย็น นี่ห้องนอนที่สองนะคะ นี่นอนได้สองชั้น แต่เราใช้เป็นที่เก็บของ ตู้เสื้อผ้านะคะ ค่ะเอากันในของคุณมุกนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะคะ แล้วก็ประตูเปิดออกไปข้างนอกได้ด้วย นี่นะคะ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้ทำเป็นเตียงได้นะคะ นี่ บาร์ ฮีเตอร์เรา นะคะ ไมโครเวฟ refrigerator ตู้อบนะคะ ครัวข้างนอก <laughs> ตู้เย็นข้างนอกนะคะ ล้างไว้แล้ว ชั้นเก็บของทีวี
ส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของเก็บเอกสารต่างๆนะคะ
ของต่างๆครบ
มีพัดลม มีแอร์นะคะ ฮีตเตอร์เป็นแบบ center ด้วยค่ะ
ดูด้านหลังนะคะ ช่องเก็บ
ระบบไฟฟ้า น้ำประปาทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ น้ำเย็น ระบบน้ำกรองน้ำของเราก็พร้อมค่ะ ได้มาตรฐานปลอดภัย ห้องเก็บของข้างล่างก็มีนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ Setting เสร็จแล้วค่ะ Welcome Home Sweet Home ของเรากันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ